ห้าสิบเศษละชื่อพี่ปัญญานะครับก็นั่งทานข้าวด้วยกันอาหารกลางวันสักพักหนึ่งพี่ปัญญาก็ลุกขึ้นครับแล้วบอกว่าอาจารย์ครับสักครู่หนึ่งนะครับเดี๋ยวผมเรียนเชิญ sales director มาแนะนำให้อาจารย์รู้จักก็คือคนที่ดูแลทีมเซลล์ดูแล partner ทั้งหมดนะครับประมาณห้าหกร้อยชีวิตนะครับ อืมก็มาแนะนำให้อาจารย์รู้จักนะครับครั้งแรกเลยอาจารย์ทักเลยนะครับ อารมณ์ประมาณคุณอรรถพลเลยนะครับนะครับก็คืออาจารย์ทักเลยทำไม sales director ที่นี่หนุ่มจัง คือคนที่ดูแลอาจารย์เนี่ยอายุห้าสิบเศษแต่ sales director อายุประมาณสามสิบบวกลบอ่ะนึกออกใช่ไหมครับอาจารย์ทักเลยทำไม sales director ที่นี่หนุ่มจัง ก็นั่งสนทนากันนะครับคุณคุณชื่อคุณสุธีนะครับก็คุยกับอาจารย์คุยเรื่องลูกของอาจารย์เป็นลูกแฝดอาจารย์ทำทำอย่างไรถึงได้ลูกแฝดหรอ ทำยังไงได้ลูกแฝดชายหญิงอะไรเงี้ยนะครับลูกแฝดชายหญิงเป็นยังไงเขาตามกันไหมป่วยป่วยเหมือนกันไหมอะไรเงี้ยนะครับอาจารย์ก็เล่าให้ฟังว่าอาจารย์จับแยกโรงเรียนเพราะว่าเวลาเขาเรียนหนังสือเนี่ยโลกนี้มีแต่เขาและเธอครูไม่สนเพื่อนไม่เอาอะไรเงี้ยนะครับเล่นอยู่สองคนเลยจับแยกโรงเรียน นะครับคุณสุธีก็คุยต่อทำไมถึงเลือกโรงเรียนนี้ให้เด็กให้ลูกผู้หญิงทำไมถึงเลือกโรงเรียนนี้ลูกผู้ชายแล้วเขายอมหรอแล้วพัฒนาการเป็นอย่างไรบ้างคุยกันเรื่องลูกอาจารย์นี่เกือบครึ่งชั่วโมง อาจารย์โดยมารยาทก็ถามกลับไปแล้วคุณสุธีมีลูกกี่คนแล้ว คุณคุณสุธีตอบว่ายังไม่มีครับ วันนั้นอาจารย์ถึงบางอ้อเลยว่าทำไมคนคนนี้ถึงเป็น sales director ที่หนุ่มที่สุด เท่าที่ บี พี Castrol เคย คือเขามองเห็นโลกอย่างที่อาจารย์เห็นเป๊ะเลย นึกออกใช่ไหมครับโลกของโลกคือตอนอาจารย์ไม่มีลูกอาจารย์ไม่เคยคุยเรื่องลูกกับชาวบ้านเลยเพราะไม่รู้จะคุยอะไร แต่คนคนนี้สามารถคุยขณะที่เขาไม่มีลูกอ่ะ คือแปลว่าอะไรครับคนคนนี้ถ้าไปอยู่กับลูกลูกค้าเขาคงมองเห็นโลกของลูกค้าได้เป็นอย่างดีไปอยู่กับเจ้านายคงเข้าใจเจ้านายได้เป็นอย่างดีหรือไปอยู่กับลูกน้องคงคุยกับลูกน้องเห็นโลกของลูกน้องได้เป็นอย่างดีเขามีทักษะการฟังที่ดีมาก นะคือทักษะการฟัง ฟังแล้วเอามาถามมาคุยให้เราคุยเนี่ยเรารู้สึกดีไหมครับดีเขาเรียกว่ากฎยี่สิบ แปดสิบ เราฟังยี่สิบเราฟังเราฟังเราพูดยี่สิบฟังแปดสิบ นึกออกใช่ไหมครับการฟังไม่ใช่นั่งทื่อๆแล้วฟังนะครับคือปฏิสัมพันธ์ในการถามดีมากๆการฟังในสิ่งที่เราสนใจนี่ธรรมดา ฟังในเรื่องที่เราสนใจธรรมดาแต่เราสามารถมีทักษะการฟังในสิ่งที่เราไม่สนใจได้เนี่ยเราคือไม่ธรรมดาครับ และวันนี้เช่นเดียวกันนะครับเดี๋ยวกลุ่มหนึ่ง present นะครับ สองกับสามก็อาจจะไม่อยู่ในความสนใจของท่านครับ แต่วันนี้อาจารย์เชื่อมั่นว่าท่านจะโชว์ความไม่ธรรมดา นะครับก็ปรบมือให้กลุ่มหนึ่งดังๆเลยครับ
ก็กลุ่มหนึ่งนะคะ องค์กรของท่านโดดเด่นและเป็นที่ยอมรับหรือมีจุดแข็งในเรื่องใดนะคะ เข้าใจว่าทุกท่านอยู่กันมา ยี่สิบ ไม่ว่าห้องนี้ ยี่สิบ ปีโดยเฉลี่ยอะน่าจะทราบกันอยู่แล้ว แต่ว่าเราก็ list ออกมาให้ดูนะคะ อันดับที่หนึ่งก็คือฐานะการเงินแข็งแกร่งนะคะ ตอบโดยพี่อุ้ยเป็น topic แรกในใจเธอนะคะสองก็คือเราเป็นบริษัทธรรมาภิบาลนะคะ ข้อที่สามคือเราได้รับรางวัลบริหารจัดการดีเด่นสามปีซ้อนนะคะเพิ่งประกาศเมื่อวานนี้แสดงว่าคนสนใจอ่านข่าวขอบคอมนะคะไม่ดีใจมากอ่ะถัดไป นะคะข้อสี่ก็คือการบริการแบบมืออาชีพนะคะ ข้อห้านะคะเรามี ซี เอส อาร์ ที่แข็งแกร่งนะคะเรามีการบริการสังคมมีการให้กลับไปกับสังคมซึ่งเดี๋ยวรายละเอียดรู้สึกจะไปโผล่ที่บอร์ดนู้นนะคะพี่อ่ะถัดไปนะคะเรามีแบรนด์ที่แข็งแกร่งนะคะ ข้อเท่าไหร่เราไม่รู้นะคะเราเรามั่นใจว่าเราไฮเทคนะคะเราใช้เทคโนโลยีเราใช้เพิ่มช่องทางการสื่อสารกับลูกค้ามากมายนะคะเรามีทั้ง Facebook มี Twitter อะไรทั้งหลายอีกต่างหากนะคะ ต่อไปนะคะเรามีชื่อเสียงมายาวนานกว่า หกสิบห้า ปีนะคะแล้วก็ข้อสุดท้ายอันนี้อยากได้เสียงปรบมือดังๆเฉพาะของกลุ่มเราก่อนนะแต่เดี๋ยวจะเติมทีหลังเอ่อ เรามีบุคลากรที่มีคุณภาพค่ะ
โอ้โห
แล้วก็ อันดับถัดไปนะคะขอขอบคุณกลุ่มสามนะคะสำหรับการคิดความคิดเห็นเพิ่มเติมก็คือเรามีการเทรนนิ่งที่ดีอย่างต่อเนื่องนะคะแล้วก็กลุ่มสองมาฝากเพิ่มไว้อีกหนึ่งข้อก็คือว่ากรุงเทพประกันภัยเป็นมหาวิทยาลัยแห่งการเรียนรู้ประกันภัยค่ะ
สุดยอด